ครับก็สวัสดีครับมาพบผมอีกแล้วนะฮะ T.Tonคนติดดินนะครับ วันนี้ก็ พามาชมนะฮะ รอบสวนนะฮะยามเย็นนะฮะหลังจากที่ เกิดฝนตกหนักติดต่อกันมาเป็นเวลาสามวันนะฮะ นี่ฮะ บ่อที่เลี้ยงหอยไว้โดนอีกแล้วครับรอบสองฮะ นี่นะฮะ คงจะไปหมดอีกแล้วนะครับ เลยไม่ได้ถ่ายหอยว่าโตขนาดไหนแล้วไม่ได้ ถ่ายให้เพื่อนๆชมนะฮะเนื่องจากน้ำขุ่นไปหมดแล้ว นี่นะครับ มีปูด้วยครับปู นี่ฮะ หมกใบไม้อยู่ตรงนี้ น่าจะเสียหายและหลุดทันทีเลยทีนี้ก็ต้องเสียเวลา ทำให้ใบแบบนี้รัดออกมาใหม่ นี่นะฮะเยอะซะด้วย นี่ครับ ถ้าเขาเข้าเยอะๆเนี่ย สิ่งที่เป็นไปได้คือใบเขาจะเสียเลยฮะใบเสียและหงิกเลย เนี่ยเหมือนใบเนี้ยฮะ เสียและหงิกเลยเนี่ย เดี๋ยวก็หล่วงในที่สุดนะครับ นี่ครับหงิกอย่างนี้เลย นี่ ไม่มีแสงนี่หงิกอย่างนี้เลยครับนี่ นี่คือการเข้าทำลายของแมลงชนิดนี้นะฮะเนี่ยฮะ ต้องหาพ่นยา ดักไว้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดการลุกลาม เยอะนะฮะ นะครับไปชมกันต่อ นี่ฮะมาชมกันต่อนะครับ ต้นนี้นะครับ นี่ แบกลูกอยู่ประมาณ สามสิบลูกได้ต้นนี้นะฮะ ไว้ลูกอยู่ประมาณสามสิบกว่าลูก นี่ฮะ หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมา บำรุง เรียกใบ ทำให้ใบอ่อนเขาเกิดทำให้เขารัดใบเร็วที่สุดเพื่อที่เราจะได้มีเวลาทำ ชุดต่อไปของปีนี้นะฮะ ไม่งั้นไม่ทันรอบนะครับเพราะว่า T.Ton ไม่ได้ทำทุเรียนแบบธรรมชาตินะครับ T.Ton ทำแบบทวายนะฮะ ทวายในที่นี้ก็หมายความว่าออก ก่อนฤดูนะฮะก่อนฤดู ทำให้เขา ออกลูกเร็วขึ้น นิดนึงอะไรประมาณนี้ฮะ นี่ฮะใบชุดนี้ นี่ชุดนี้ชุดนี้กำลังแดงออกมาละ ชุดนี้กลางก็ต้อง เตรียมตัวพ่นยานะฮะ เพื่อที่จะรักษาใบของเขาไว้ ให้ดีที่สุดนะฮะ นี่ เป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยๆนะครับที่ตอนต้นนำมาฝากนะฮะซึ่งไม่ค่อยได้ทำคลิปมานานมากเลยฮะยอดชั่วโมงชั่วโมงหายหมดแล้ว เพราะว่าโทรศัพท์แตกนะฮะเลยไม่ได้ ถ่ายมาให้เพื่อนๆพี่ๆรับชมกันนะฮะ ต้องขอประทานอภัยไว้ด้วยนะฮะก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะเป็นกำลังใจกับตอต้นด้วยนะครับกดติดตาม ตอต้นช่วยรับชมคลิปของตอต้นกันด้วยนะครับ ยังไปไม่ถึงฝั่งฝันเลยครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะสภาพต้นนะฮะ นี่นะครับแล้วเพื่อนๆที่ปลูกทุเรียนใหม่นะครับเจอแน่นอนครับปัญหานี้ฮะนี่ฮะไม่มีใบครับทิ้งหมดเลย นี่ฮะ นี่ฮะเป็นแบบนี้เลย อันนี้คงจะต้องตัดแล้วล่ะฮะเพราะว่า รอรัดเนี่ยยาก เนี่ยฮะ อีกพักหนึ่งเขาก็จะกลายเป็นกิ่งแห้งทุเรียนชอบเป็นแบบนี้ฮะทิ้งกิ่ง ยิ่งเราไว้ลูกเขานานๆเขายิ่ง ทิ้งกิ่งเยอะเลยยิ่งโทรมมากเลย ครับมาชมกันต่อครับด้านนี้ก็กลายเป็นสระน้ำนะฮะสระน้ำที่ใช้ดูดน้ำใช้ในการเกษตรนะครับ นี่นะฮะ ในสระน้ำนี้ตอนต้นก็ เอาผักกระเฉดมาใส่ไว้นะครับผักกระเฉด นี่ฮะ เวลาหิวหิวอยากกินผักน้ำพริก ก็ ไปเด็ดเอาผักกระเฉดมาลวกๆเอา แล้วก็ กินข้าวร้อนๆอร่อย กับน้ำพริกกะปินะฮะ นี่นะฮะ ยามเย็นครับยามเย็น นี่นะครับ พาทัวร์รอบสวนครับยามเย็นครับสไตล์ตอต้นคนติดดินนะครับ นี่ฮะ ที่ขนำหลังเล็กตอต้นก็จะเปิดเป็น ร้านขายของนะครับนี่นะฮะ เป็นอาชีพเสริมอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ที่พอที่ว่าจะเลี้ยงตัวเองได้นะฮะนี่นะของก็มีแค่นี้นะเพิ่งเอาลงมาขายฮะ นี่นะครับ แรงน้อยก็ค่อยๆเดินครับ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับตอต้นคนติดดินด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้รับชมกันนะฮะ เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับการทำทุเรียนใหม่นะครับ ว่าเราควรจะใช้ยาอะไรตัวไหนทำยังไงบ้างนะฮะสำหรับ เซียนก็ รับชมได้ครับสำหรับมือใหม่หัดขับก็มาชมต.ต้นได้ครับ เพื่อจะได้เคล็ดลับดีๆเอาไปลองทำกับสวน ของท่านที่บ้านได้นะฮะนี่นะฮะ ยินริบๆนุ่งก็ ป่าใหญ่นะฮะชุดใหญ่ นี่นะฮะยามเย็นครับ ฝากต.ต้นไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับผม บ๊ายบายครับ